โอเค
ได้เอาใหม่ป๊อปอธิบาย
นึกว่า นึกว่า
เร็วเร็วเร็วอธิบายมา
นึกว่าไอ้นี่
อ่ะ confirm ไหนเอาเด็กเอ็นไปด้วยเด็กเอ็น เด็กเอ็นเก๋เถิบมาเก๋เถิบเก๋ไปเถิบนั่งข้างเก๋มาเถิบนั่ง
เอาเป๋าจะไปก็ไปแม่
ไม่เอาไม่มีแม่บอกก็ไม่ไป
ไม่เป็นไรหรอก อยากให้แม่ไปจ้ะ
เนี่ย
ไม่มีแม่แกก็ไม่
อยากให้แม่ไปจ้ะ
นี่
ได้ไปอยู่ดีอ่ะ
ไม่มีแม่เก๋ก็ไม่ไปอีก
พี่ป๊อปไปอยู่แล้วแม่ไปเจอที่นั่นบ้านพักฟรี
ทอสคาน่าจะเอาไปโอกาสไปไม่มีนะ
เออ
ไปนวดแม่แล้วบอกแม่ไป
ไป
และ
เราจะคุยกันเราเพื่อนๆคิดว่าเราจะกล่อมเด็กเอ็นไปสำเร็จไหมทอสคาน่าที่เขาใหญ่
นวดให้แม่
ไปเถอะอนวดป๊อปนวดน่ะไปไหมไปเถอะ
นวดให้แม่บอกแม่ไปนะ
แม่
ม้า ไอ้ต้าลูกมันไม่เอาเป๋าแล้วช่วงเนี้ยเป๋าไม่มีโอกาสได้ไปแม่แม่ไปเถอะไปเถอะ
แม่ บ้านพักมีอยู่แล้ว
เอายาไป
เขามีห้าห้องแม่เขามีห้าห้องแล้วเราอ่ะไปกันสี่คนเอง
แพมเพิร์ส ห้ องของเฮียมี ไม่ได้ว่างตลอดอย่างนี้นะนี่จังหวะแบบห้องเฮียเขาว่างนะเว้ย
คริสต์มาสด้วยนะแม่
คริสต์มาสนะแม่
อ้าว
เราไปไม่ต้องคิดมากคริสต์มาสที่ไม่คิดมากแม่
แม่ป๊อปไปตั้งแต่คืนวันศุกร์กลับเช้าวันจันทร์แม่จะไปคืนวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ได้หมดแม่เลือกเลยจะเอาคืนไหน
ไปเถอะ ออกเดินทางวันเสาร์
แม่จะคิดอะไร
แม่ไม่ได้ออกอย่างนี้แล้วเฮ้ยทุกเพื่อนๆว่าแม่จะไปไหมเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆโหวตมานะขอให้แม่ได้ไปนะ ไปเถอะแม่เพื่อนๆโหวตให้แม่ไปเถอะไปเถอะ นะดูคิดหนัก
ให้แม่กลับไปคิด
ห่วงบ้าน
ไม่ต้องคิด บ้านมันไม่หายไปไหนและอีตอนนี้ไอ้ต้าลูกมันก็ไม่เอาเป๋ามันเอาแต่เมียมันไม่ยุ่งกับเป๋าแล้วตอนนี้แม่ไม่ต้องกลัวเลยไปป่ะนะไปเถอะ
พี่ป๋องอยู่ พี่ป๋องอยู่ มันจะเหนื่อยด้วย บอก
ไม่เป็นไร
เออแม่เหนื่อยเมื่อไหร่กลับเลย
ไม่มีแม่เจ๊ป๋องสบายเข้าใจป่ะ ไม่ใช่นั่นเพราะแม่มากระเป๋า
<laughs>
ไปเถอะแม่
แม่เก็บเสื้อผ้ามา2 วันแต่ถ้าแม่เปลี่ยนใจก็วันเดียวอย่างเงี้ย
เอ้ยวันเดียวมันเหนื่อยกูขับรถไงป๊อป
ใช่ใช่แต่ไปทีต้อง2 คืน
ขับรถเหนื่อย มัน2 คืนมันไม่เหนื่อย
แม่ ที่นั่นนะกินอาหารอร่อยไม่แพงด้วย
อืม อืม
อากาศดีแล้วในทอสคานา
อืม
สวยเลยวิวสวยทุกทิศรอบทิศสวยหมดเลย
เพื่อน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 โหวตมาหน่อยนะหมอแตง
<laughs>
ขอโหวตขอแค่
ใช่แม่
5 โหวต5 ไลค์
แม่ไม่ต้องกลัวถ้าแม่เป็นไรมีหมออยู่ในคณะ
หมอแตง
<laughs>
ขอ5โหวตเพื่อนๆขอ5โหวตให้แม่ไปทอสคาน่ากระเป๋า
ห้องน้ำ
คริสต์มาส
แม่ห่วง
ไม่ต้องห่วงเข้าห้องน้ำไม่เป็นไรเอายาถ่ายไปหมดเลยเอาไปหมดเลยไม่ต้องห่วงกันเอง
เราอยู่กันเองไม่เป็นไร บ้านห้องน้ำสบายแม่
ไปนะ
น้ำไฟถึงแม่
ไปนะ ขอ5โหวตขอ5โหวตเพื่อนๆ ไปนะ5โหวต5โหวตแม่เอากี่โหวตแม่เอากี่โหวตแล้วแม่ไป
10
10เพื่อนๆขอ10โหวต
ตั้งเงื่อนไขตั้งเงื่อนไข
ถ้าได้ 10 โหวตแล้วเดี๋ยวผมได้พาแม่ไปให้แม่ผมได้เที่ยวเพราะแม่ผมไม่ยอมเที่ยวเลยห่วงแต่บ้านสาธุสาธุแม่10โหวตแม่สัญญาถ้ามี10โหวตแล้วแม่ไปนะโอเคนะเดี๋ยวผมลงเลยนะโอเคนะสัญญาแล้วนะ10โหวตอย่าโกหกลูกเพจนะ เพื่อนๆขอ10โหวตขอ10ไลค์จะพาแม่ไปเที่ยวโอเค thank you แรงโหวตเพื่อนๆหมอแตง1โหวตแล้วนะ <laughs> ป๊อปของเก๋เป็นเก๋ด้วยนะ1เป๋าไม่ของเป๋าไม่โหวต
1 2 2 โหวตแล้วเนี่ย
1 2หมอแตงเป็น3โหวตแล้วขาดอีก7โหวตเพื่อนๆ <laughs> โอเคขอ10โหวตขอบคุณเพื่อนๆโหวตให้แม่เป๋าได้ไปกันนะสวัสดีครับ โอ้โห